สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับไนท์จะมาพูดถึงแว็กใส่ผมนะครับ การเลือกแว็กยังไงให้เหมาะกับผมสั้น ผมอยู่ทรงตลอดทั้งวัน และที่สำคัญนะครับ ผมให้วอลลุ่มและก็ไม่หนักหัวทำให้ผมลีบแบนระหว่างวันนะครับนี่คือปัญหาสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกแว็กผมที่ถูกกับคุณนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกไนท์จะพูดถึงตัว Aveda Men Pure Performance Grooming Care นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยด้วยเนื้อของมันนะครับดู เนื้อของมันนะครับ จะค่อนข้างจะเบานะครับ เบา เวลาเราป้ายแล้วก็ขยี้นะครับ แล้วก็ใส่ผมเนี่ย texture มันค่อนข้างจะแมตต์นะครับ ก็คือจะแห้งๆ ไม่ข้นนะครับ เคลือบไปบนเส้นผมนะครับทำให้ผมเนี่ยอยู่ทรงตลอดทั้งวัน และไม่หนักและไม่แบน และที่สำคัญในตัว Aveda Men Pure Performance ตัวนี้เนี่ยให้กลิ่นน้ำมันหอมระเหยนะครับ ก็คือสกัดมาจากธรรมชาตินะครับสำหรับตัว Aveda Men ตัวนี้นะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงพันกว่าบาท แต่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ใช้มานานมากในใช้มาหลายเดือนแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ ก็เป็นตัวแรกที่แนะนำนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับที่ไนท์ใช้มานานมากนะครับ แล้วก็ใช้มาหลายตลับแล้วก็คือตัวนี้ Schwarzkopf นะครับ Oasis Matte Up Texture Matte Gum นะครับ ตัวนี้เนี่ยสังเกต อาจจะดูแห้งๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื้อมันเนี่ยบอกเลยว่าเบาเหมือนกัน เบาเหมือนกันนะครับ ป้ายออกมาแล้วมันจะแห้งๆนะครับ แห้งๆ พอลงไปที่ผมแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะให้วอลลุ่มที่ดีไม่หนักหัวด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ผมไม่ลีบแบนนะครับ ระหว่างวันก็เป็นอีกตัวนึงที่แนะนำนะครับ Schwarzkopf Oasis Matte Up Texture Matte Gum ตัวนี้นะครับ กระปุกสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เพราะมันมีหลาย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 กระปุกหลายแบบ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับตัวที่สามนะครับ ที่ไนท์ใช้อาจจะไม่ได้นานเท่าไหร่ แต่รู้สึกชอบนะครับ ก็คือ Toni and Guy Men Styling Care นะครับ ตัวนี้ ตัวเนื้อมันเนี่ยอาจจะดูข้นกว่าตัวอื่นๆนะครับ เป็นแบบที่ดูข้นกว่าตัวอื่น แต่ป้ายอย่าเยอะนะครับ ประมาณพอสมควรนะครับนี่ แต่นี่นะครับ เห็นไหมครับ แห้งเหมือนกัน ลงมาที่ผมนะครับ บ้าที่โคนๆนะครับ ดึง แล้วตัวนี้เนี่ย ด้วยความที่มันอาจจะข้นกว่าตัวอื่นนิดนึงนะครับ คุณก็สามารถจะหยิบจับเส้นผมนะครับ เล่น texture ของเส้นผมได้อีกนะครับ ตัวนี้ให้เป็นลอนๆ จับเป็นเส้นผมให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ เก็บนะอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลอนๆเก็บขึ้นนะครับ โอเคครับ หลังจากนี้นะครับไนท์จะสาธิตการเซตผมด้วยแว็กที่ไนท์แนะนำไปนะครับ วิธีขั้นตอนการเซตให้มันพองตัวอย่างไรนะครับ จะจับโยกซ้ายโยกขวายังไงให้มันออกมาดูเท่ดูดีตลอดทั้งวันนะครับ ติดตามกันครับ ตอนนี้นะครับผมไนท์ก็เปียกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยการไดนะครับ เริ่มด้วยการไดก่อน เทคนิคการไดนะครับก็คือว่าคุณควรจะไดจากโคนนะครับ ให้มัน มีวอลลุ่มขึ้นมานะครับ และพยายามเสยให้มันตั้งแล้วก็ให้ผมเราพองตัวนะครับ หลังจากเราที่เราไดไปพอสมควรนะครับ ผมเราก็เริ่มพองตัวแบบนี้นะครับ เริ่มพองตัวแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ใช้หวีเนี่ยไดมันนิดนึงนะครับ เพื่อจัดระเบียบทิศทางมันนิดหน่อยนะครับ เวลาเซตเนี่ยจะได้สวยๆนะครับ โอเคครับผมเราก็เห็นไหมครับพองตัว อ่าพองตัวได้อยู่นะครับ ถึงเวลาที่เราจะมาเซตผมกันแล้วนะครับ ในขอเลือกตัวของ Aveda Men Pure Performance Grooming Care นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะมีกลิ่นหอมของน้ำมันหอมระเหยของ Peppermint แล้วก็ตัว Lavender นะครับ แล้วให้รู้สึกความสดชื่นด้วย แล้วก็ไม่เป็นสารเคมีในในชอบมากนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้นะครับมาสาธิตให้ดูนะครับอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะครับได้มาละ พอเป่าแล้วไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะให้พอประมาณนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราจะค่อยๆเซตแล้วก็จะค่อยๆเติมไปทีละนิดนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับเนื้อค่อนข้างจะเบา นะครับ แล้วก็ไม่เป็นคราบติดมือด้วยเบา พยายามขยำไปที่โคนก่อนนะครับ ปัดแบบไม่ต้องตั้งใจมากครับ ให้มันให้มันรู้สึก ซ้ายทีขวาทีนะครับ ไม่ต้องตั้งใจมาก โอเคครับ เดี๋ยวจะเติม นี่นะครับ เติมเพิ่มอีกนิดนึง จับข้างหลังนะครับ จับข้างหลังให้มันเป็นทุยๆ รู้สึกคือ ผมเนี่ย มันเรียงตัวเซตตัวค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่มันไม่ดูหนา เพราะว่าตัวแว็กมันเนี่ยเนื้อค่อนข้างจะเบา นะครับ ค่อยๆปัดไป โอเค แต่ถ้าคุณอยากให้เส้นผมของคุณนะครับ ดูเป็นเส้นริ้วๆมากขึ้นนะครับ ก็มีเทคนิคก็คือ จับป้ายนะครับ ป้ายมานิดนึง จับเป็นช่อนะครับ เล็กๆ ม้วน ม้วนมัน นะครับในช่อเล็กๆ เราก็จะฉีดสเปรย์ ไปนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะครับกับการเซตผมนะครับให้ ดู ตั้งสวยมีวอลลุ่มไม่หัวแบนนะครับกับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แว็กผมที่ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับคือต้องเนื้อ เบานะครับไม่ไม่ข้นและหนักจนเกินไปเพราะว่าถ้าเนื้อข้นและหนักหนักเนี่ย ลงผมไปแล้วเนี่ยยิ่งบางคนผมหนาอย่างตัวนายเองเนี่ยผมหนาเนี่ยผมก็ยิ่งแบนอีกนะครับครึ่งวันรับรองคุณออกไปเนี่ยหัวแบนแน่ๆนะครับแต่นี่รับรองผมรับรองเลยว่าถ้าเลือกแว็กตัวดีๆหน่อยนะครับคุณจะไม่หัวแบนนะครับแล้วก็จะ ให้ทรงผมที่อยู่ทรงแบบนี้นะครับคุณอาจจะจับซ้ายจับขวา เล่นนะครับจับมันเล็กน้อยนะครับอย่างนี้มันก็ยังอยู่ได้ทั้งวันนะครับโอเคถ้าไหนมีเทคนิคอะไรดีๆหรือว่าผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาบอกเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับอย่าลืมติดตามที่ Facebook Twitter Instagram NightPhoomin นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืม Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับ NightPhoomin สับเลยนะครับสับเลยสับเลยกดแดงๆแดงๆกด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 แล้วก็ตาม Facebook กันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ